อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วมิที เย้เสร็จแล้ว เฮ้ย อะไรล่ะฟรานซิส มันจะแข็งแรงได้ยังไงอะทำแค่นี้ ไหนดูสิอึ๊บอึ๊บเฮ้ย สวีดัตเฮ้ย สวัสดีครับทุกคน พี่ paoo กลับมาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งคุณครูเหมือนเคยครับทุกคน ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ปี paoo ห่างหายจากการทำคลิปคุณครูมิทีไปนานครับ เพราะพี่ paoo มีภารกิจบางอย่างครับทุกคน ต่อไปนี้พี่ paoo สัญญาว่าจะทำคลิปคุณครูมิทีสนุกสนุกให้ทุกคนได้ชมอีกครับ รู้สึกว่าตอนนี้เกมคุณครูมิทีเริ่มอัปเดตมาใหม่ มีแต่ด่านสนุกสนุกเลยครับ เรามาลองเล่นด่านนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคน มาลุ้นมาเชียร์พี่ paoo ว่าจะทำภารกิจผ่านหรือไม่ แต่พี่ paoo บอกเลยว่า พี่ paoo เก่งอยู่แล้ว สามารถทำภารกิจผ่านอยู่แล้ว ให้น้องๆหนูๆเอาไปเล่นตามได้ครับทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกหิวเค้กมากเลยครับทุกคน พี่ paoo ขอเอาเค้กคุณครูมิทีไปแอบกินในห้องครัวก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเค้กของคุณครูมิทีนี้มันอร่อยจริง ๆ เลยครับทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณครูมิทีจะเดินออกมาจากห้องดูทีวีแล้ว พี่ paoo สังเกตเห็นว่า รู้สึกว่าคุณลุงฟรานซิสจะทำบ้านอยู่หลังบ้านของคุณครูมิที เราไปชมดีกว่าว่า คุณลุงฟรานซิสจะทำอะไรให้คุณครูมิทีเฮ้ยนั่นไงทุกคน อุ้ยสุดยอดเลย ไอ้นี่มันบ้านต้นไม้นี่ทุกคน โอ้โห สวยจริงๆเลย พี่ paoo จะลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกันทุกคน มันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว เราต้องไปหาบันไดอันใหม่มาครับทุกคน เดี๋ยวเราเอ้าพี่ paoo เดี๋ยวเอาบันไดอันนี้ไปลองปีนขึ้นไปดูว่าบนบ้านต้นไม้ของคุณครูมิทีจะวิวดีขนาดไหน แต่สวยจริงๆครับ พี่ paoo อยากได้ไปปลูกไว้ที่บ้านจังเลย บ้านต้นไม้แบบนี้ พี่ paoo คิดว่าภารกิจวันนี้มันต้องเกี่ยวกับไอ้บ้านต้นไม้นี้แน่นอน เราขึ้นไปสำรวจดูก่อนว่าข้างบนมันจะมีอะไร เอ้ยเอ้ยลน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 โอ้โห เกือบตกครับทุกคน เฮ้ย มันก็ไม่มีอะไรนี่ สงสัยคุณลุงฟรานซิสยังสร้างไม่เสร็จแต่เอ๊ะมันก็วิวดีเหมือนกันนะ ถ้าเราขึ้นมานอนเล่นเกมอยู่บนนี้ คงจะสบายน่าดู พี่ paoo คิดว่าภารกิจวันนี้มันต้องเกี่ยวกับไอ้บ้านต้นไม้นี้แน่นอนครับทุกคน แต่ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่ามันมีเสาหนึ่งที่มันมีแสงแวบๆๆอยู่ ภารกิจวันนี้มันต้องเกี่ยวกับอันนี้แหละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรารีบไปหาอุปกรณ์มาทำภารกิจก่อนดีกว่า ระหว่างที่คุณครูมิทียังไม่รู้ตัวว่าเราแอบเข้ามาในบ้านโอ้โห นั่งดูทีวีเฉยเลยคุณครูมิทีรีบไปก่อนดีกว่าทุกคนมาเอาใจช่วยพี่ paoo ด้วยว่าพี่ paoo จะทำภารกิจผ่านหรือไม่พี่ paoo จะสำรวจไปที่ดูทีละห้องละห้องก่อน ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บแถวนี้ ยังไม่มีอะไรที่ผิดหูผิดตาทุกคน มาดูห้องนี้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าแต่เอ้ยนั่นไงเค้กคุณครูมิทีอีกก้อนหนึ่งแต่พี่ paoo รู้สึกว่าอิ่มแล้วไม่กินดีกว่าเอ้ย เหมือนจะมีอะไรบางอย่างทุกคนเฮ้ยไอ้นี่มัน เป็นกาวชนิดพิเศษนี่กาวที่ติดแน่นเหนียวหนึบเขาเรียกว่า กาวติดไม้ครับทุกคนพี่ paoo เก็บไปก่อนแล้วกันเชื่อว่าได้ใช้ประโยชน์แน่นอน เราได้อุปกรณ์มาแล้วหนึ่งสิ่งตอนนี้คุณครูมิตรีดูเหมือนว่าอยู่ไหนนะเอ้ย เราลงไปสำรวจดูชั้นล่างก่อนดีกว่าเผื่อจะเจออะไรดีๆตอนนี้คุณครูมิตรีเหมือนจะอยู่ชั้นบนทุกคนปลอดภัยเอ้ยแถวนี้มีอะไรหรือเปล่านะเอ้ย มีอะไรไหมเฮ้ยเหมือนพี่ paoo จะเจออะไรบางอย่างทุกคนเฮ้ย นี่มัน เลื่อยไฟฟ้านี่โอ้โหได้การละพี่ paoo คิดอะไรออกนิดนึงแล้วมาชมเลยว่าพี่ paoo จะทำยังไงกันต่อทุกคนตอนนี้ดูเหมือนคุณครู กำลังจะเดินลงมาข้างล่างใช่ไหมทุกคนเรารีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคุณครูมิทีเอ้ยคุณครูมิทีมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เฮ้ยไปก่อนดีกว่าวิ่งออกข้างนอกก่อนดีกว่า อย่าตามมานะคุณครูมิทีผมแค่เข้ามากินเค้กคุณครูเฉยๆเฮ้ย ปลอดภัยแล้วทุกคนคุณครูมิทีไม่ตามเราแล้วสงสัย คุณครูมิทีจะเหนื่อย <laughs> ได้การละเรารีบไปหาของมาทำภารกิจก่อนดีกว่าแต่เอ้ย ไอ้เลื่อยที่พี่ paoo ถืออยู่นี้ มันใช้แบตทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ มันยังใช้งานไม่ได้เลยเราต้องไปหาที่ชาร์จแบตก่อนแล้วกันมาดูในห้องนี้ก่อนดีกว่าว่าจะมีหรือเปล่าเอ้ยมันจะมีอะไรบางอย่างทุกคน โอ้นี่ไงที่ชาร์จแบตเลื่อยได้การละโชคดีจริงๆเลยเราที่เจอของ มาทำภารกิจอย่างเร็วอึ๊บชาร์จแบตก่อนดีกว่าทุกคน เรียบร้อยตอนนี้ไอ้เจ้าเลื่อยไฟฟ้านี้ก็ใช้การได้แล้วถ้าพี่ paoo จะกลับไปที่บ้านต้นไม้ของคุณครูมิตรีทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าพี่ paoo จะทำอะไรรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนครับทุกคน <laughs> เรารีบไปเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ทุกคนสามารถดูพี่ paoo เราเล่นตามได้นะทุกคนรับรองว่าผ่านทุกภารกิจแน่นอนเกมคุณครูมิตรีนั่นไงบ้านของครูมิตรีแต่ตอนนี้คุณครูเหมือนจะเอ็กเซอร์ไซส์อยู่ชั้นบนโอ้โหลีลาผิวดีจริงๆนะคุณครูมิตรี นั่นไงทุกคนเดี๋ยวพี่ paoo จะลองเอาเจ้าเลื่อยไฟฟ้านี้มาเลื่อยไอ้เสาที่มันมีแสงแวบๆดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เฮ้ยมันทำได้ทุกคนเฮ้ย ขาดแน่โดนแน่อาด ฮ่าเรียบร้อย เสาบ้านต้นไม้ของคุณครูมิตรีหักแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ paoo จะเอากาวติดไว้ มันคือกับดักดีๆนี่เองทุกคน ภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็รอให้คุณครูมิตรีมาขึ้นบ้านต้นไม้ดูเดี๋ยวพี่ paoo หาที่แอบก่อนดีกว่าไม่เอาตรงนี้ดีกว่ากว่าคุณครูมิตรีเจอเดี๋ยวพี่ paoo ขึ้นไปตรงไอ้เจ้าต้นทุเรียนนี้ดีกว่ามาแอบดูมุมสวยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณครูมิตรี พี่ paoo รู้สึกตื่นเต้นจริงๆเลยครับทุกคนแอบเราแอบตรงนี้แหละ หวังว่าคุณครูมิตรีจะไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ คุณครูมิตรี กำลังเดินมุ่งหน้ามาที่บ้านต้นไม้ ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณครูมิตรี พี่ paoo ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณครูมิตรีจะทำอะไรกับบ้านต้นไม้หลังนี้เอ้ยคุณครูมิตรีเดินออกมาแล้วทุกคนเดินออกมาแล้ว เดินย่องมาแล้วเอ้ยมาหรือยังเอ้ยดูเหมือนว่าใกล้จะถึงบ้านต้นไม้แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่เอ้ยคุณครูมิตรีมาแล้วทุกคน ดูเหมือนว่าคุณครูมิตรีจะขึ้นไปบนบ้านต้นไม้อย่านะคุณครูมิตรี
เอ้ยฟานซิสทำเสร็จแล้วนี่สุดยอดเลยฟานซิสเอาลองเปลี่ยนดูหน่อยดิอีวะเอเอวะเอเอวะเอเอไอวะเอเอเฮ้ยเอเอวะเอเอเฮ้ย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 วะเอเอเฮ้ยสนุกจริงๆเลยเอ้ย
ไอ้ ฟานซิสทำอะไรของคุณนี่ ภารกิจของเราสำเร็จครับทุกคนพี่ paoo สามารถทำภารกิจแกล้งคุณครูได้สำเร็จบอกแล้วพี่ paoo เก่งอยู่แล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนพี่ paoo จะมาทำคลิปสนุกให้ทุกคนดูครับ